มาถึงช่วงนี้บ้างครับช่วงของเรื่องดีๆ WeShare วันนี้เป็นเรื่องของนักเรียนป.1 ฮะคุณครูต้องย้ายโรงเรียนครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าน้องๆที่โรงเรียนบอกว่าไม่อยากให้คุณครูย้ายเลยแล้วนักเรียนจะทำอย่างไรไปติดตามได้ในช่วงของเรื่องดีๆ WeShare ครับ
ซื้อตังค์มาให้ครูคนละ20ครูไม่เอาตังค์ลูกครูไม่เอาตังค์นะครับนะ ไอ้ตั้งใจเรียนเอาไปซื้อขนมเส้นนะเอาไปเรียน
แหมคุณครูร้องไห้เลยนะฮะหลังจากที่คุณครูปิยมาภรณ์ จันใหม่ฮะซึ่งคุณครูต้องย้ายโรงเรียนเพราะว่าไม่มีเงินจะจ่ายค่าน้ำมันรถเดินทางมาสอนเด็กๆก็คือการเดินทางมันไกลนะฮะคุณครูก็เลยต้องมีการย้ายโรงเรียนนักเรียนชั้นป.1 ของโรงเรียนวัดนางเอื้อยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชระดมเงินกันคนละ20 บาทมามอบให้คุณครูหวังว่าจะเพียงพอครับเพื่อจะช่วยให้คุณครูเนี่ยยังสอนที่นี่ต่อไปส่วนพี่ๆชั้นป.2 ป.3 เข้าใจดีว่าคุณครูเนี่ยจำเป็นต้องย้ายกลับไปสอนโรงเรียนใกล้บ้านนะครับเพราะว่าต้องดูแลพ่อแม่แล้วก็ลูกเล็กก็เลยไม่รั้งแม้ว่าหลายคนก็เสียใจเนี่ยนะฮะว่าเนี่ยฮะคุณครูต้องย้ายโรงเรียนไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งชาวเน็ตก็เอ็นดูความไร้เดียงสาของเด็กๆแล้วก็ชื่นชมคุณครูว่าคุณครูเนี่ยต้องน่ารักแล้วก็แสนดีแค่ไหนเด็กๆถึงได้รักแล้วก็ห่วงคุณครูขนาดนี้แต่ว่าคุณครูก็มีความจำเป็นนะฮะที่จะต้องย้ายโรงเรียนไปแต่ว่าก็แสดงถึงความรักความห่วงใยที่เด็กมีกับคุณครูด้วยนะอุ้ยเด็กๆหลายคนนี่ร้องห่มร้องไห้เลยนะครับคุณผู้ชมที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ส่งเข้ามาได้นะครับ Facebook MONONews ครับหรือว่าที่ LINE Good Morning Thailand หรือว่าสแกน QR Code หน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับในช่วงของเรื่องดีๆ WeShare ครับ